ถ้าบ้านคุณกินข้าวสามมื้อต่อวัน และยังใช้หม้อหุงข้าวแบบเก่าอยู่ รีบเปลี่ยนเถอะ แม้จะเป็นข้าวที่ดีที่สุด แต่ใช้หม้อแบบนั้นก็ทำให้รสชาติไม่ดี โรงงานมี หนึ่งร้อย ชิ้น ราคาพิเศษวันนี้ อย่าบอกว่าคุณไม่เชื่อ ฉันเองก็แทบไม่เชื่อ แต่ทางโรงงานบอกว่า แต่ละคนสามารถซื้อได้เพียงชิ้นเดียว ถ้าซื้อหลายชิ้นโรงงานก็ไม่ส่งของให้ เพื่อให้เพื่อนๆได้มีโอกาสซื้อหม้อหุงข้าวนี้ หม้อหุงข้าวนี้มีความจุ ห้า ลิตร และเป็นหม้อเคลือบกันติด หนาและเป็นรุ่นอัจฉริยะ มีฟังก์ชันหลากหลาย สามารถตุ๋นเนื้อต้มซุปหุงข้าวต้ม ทุกอย่างทำได้หมด มีการให้ความร้อนรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ข้าวที่นึ่งออกมา สารอาหารไม่สูญเสีย นุ่มหวานเหมือนข้าวหุงด้วยฟืน และวันนี้สั่งซื้อ แถมถ้วยตวงแถมไม้พายและแถมชั้นนึ่ง ที่สำคัญคือแบรนด์ใหญ่ ใช้แล้วปลอดภัยและมั่นใจ บริการหลังการขายมีการรับประกัน รับประกัน สิบ ปี ถ้าได้รับสินค้าแล้วไม่พอใจ ส่งคืนได้เลย
มันถูกจริงๆ สินค้าดีมาก ของแถมก็ดี หนึ่งชิ้นก็เพียงพอสำหรับครอบครัว เสียดายจริงๆ เสียดายที่ไม่ได้ซื้อก่อนหน้านี้ วันนี้ฉันซื้อเพิ่มอีกสองชิ้นในช่วงโรงงานขายตรง
หม้อหุงข้าวสองหม้อของเรา สามารถตุ๋นซุปและหุงข้าวพร้อมกัน ประหยัดเวลาและแรง ตอนนี้สั่งซื้อ แถมชั้นนึ่งและทัพพีและช้อนซุป จัดส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทาง สามารถหุงข้าวและกับข้าวในหม้อเดียว ยังสามารถนึ่งด้านบนและหุงด้านล่าง หรือหุงข้าวต้มด้านซ้ายและนึ่งมันเทศและข้าวโพดด้านขวา มีฟังก์ชันสิบอย่าง สามารถนึ่งต้ม ตุ๋น หม้อเดียวเทียบเท่าหม้อสี่ใบ มีฟังก์ชันแรงดันต่ำ ดูหมูตุ๋นนี้สีนุ่มมาก มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิที่สองตัว ป้องกันการเดือดล้น ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดือดล้นเมื่อหุงข้าว ต้มและตุ๋นซุปอีกต่อไป หม้อทั้งสองด้านมีความจุสองลิตร เพียงพอสำหรับครอบครัว สี่ถึงห้า คน ยังมีการเคลือบกันติด ทำความสะอาดง่าย
เพื่อนๆที่ยังไม่ได้สั่งซื้อรีบเลย ดูสิกิจกรรมของเรากำลังจะสิ้นสุดลง ช่างฝีมือในโรงงานก็แพ็คเรียบร้อยแล้ว รถขนส่งมาถึงก็ส่งได้ทันที ใครสนใจคลิกด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด โรงงานของเราส่งตรงถึงคุณ ลดขั้นตอนคนกลาง คุ้มค่าเกินราคา และเราขอสัญญาว่าถ้าคุณพบว่าราคาสูงเกินไป ไม่เหมาะไม่สวย ส่งคืนได้เลย ลองใช้ก่อนแล้วค่อยซื้อ